สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวลองมาทายกันดูซิว่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่สิบ นะคะ เรื่องการฟัง การดู และการพูด สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือการฟังคำแนะนำคำสั่งง่ายๆ และปฏิบัติตามนะคะ ตัวอย่างคำสั่งนะคะ เช่น ลบกระดาน กวาดพื้นให้สะอาด นำถังขยะไปเท แล้วนั่งให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำสั่งที่เป็นคำสั่งง่ายๆ และนักเรียนสามารถปฏิบัติตามได้นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ถูกต้อง อ่า แล้วก็ตามลำดับคำสั่งก็แปลว่านักเรียนฟังคำสั่ง แล้วก็ปฏิบัติตามได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ สรุปนะคะในเรื่องการฟังคำแนะนำคำสั่งง่ายๆและปฏิบัติตามนะคะ จะต้องตั้งใจฟังให้ดีเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องการฟังจับใจความและพูดแสดงความคิดเห็นความรู้สึก เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างเรื่องราวเรื่องแรกกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง แม่พูดว่า ตื่นได้แล้วลูกจ๋า วันนี้วันจันทร์นะคะ ลูกพูดว่า ตื่นแล้วค่ะ กำลังอาบน้ำ แต่งตัว เดี๋ยวจะลงไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการตอบคำถามนะคะ ว่าเราเนี่ยฟังจับใจความได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ คำถามแรกนะคะ คือเรื่องนี้มีตัวละครใดบ้าง อ่ะ สำหรับเรื่องเมื่อกี้มีตัวละครใครเอ่ย พูดกันอยู่สองคนก็คือ แม่กับลูกนั่นเอง อ่ะ ดูนะคะ ถูกต้องหรือเปล่า อ่า ก็คือแม่กับลูกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราคำถามถัดไปนะคะ ลูกในเรื่องนี้เป็นหญิงหรือชาย สังเกตจากอะไร อ่ะ จากที่ฟังเมื่อกี้นะคะ ลูกในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย อ่า ก็คือเป็นผู้หญิง อ่า นะคะ เฉลยนะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ เพื่อสังเกตจากคำลงท้ายที่ลูกพูดว่าค่ะ อ่า ก็แปลว่าลูกเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ อ่ะมาสรุปในเรื่องการฟังจับใจความและพูดแสดงความคิดเห็นความรู้สึกนะคะ การฟังจับใจความเนี่ยจะต้องฟังเรื่องให้เข้าใจนะคะ แล้วก็จับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เพื่อที่จะพูดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกได้นั่นเองนะคะ
เรามาเริ่มกันในเรื่องมารยาทในการฟังกับการดูก่อนนะคะ ตั้งใจฟังและดู ตามองผู้พูดหรือสิ่งที่ดู นั่งให้เรียบร้อย ไม่เล่น ไม่คุย ไม่ลุกเดินไปมา ไม่พูดแทรกขณะที่ฟังและซักถามข้อสงสัยได้หลังจากที่ผู้พูดพูดจบ หรือตามโอกาสที่เหมาะสม ปรบมือให้เกียรติผู้พูด ไปถึงสถานที่จัดงานก่อนเวลา มารยาทในการพูด ใช้ถ้อยคำภาษาและกิริยาที่สุภาพ เสียงดังชัดเจน น้ำเสียงนุ่มนวล ไม่พูดแทรกขณะผู้อื่นกำลังพูด ตามองผู้ฟังขณะพูด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เป็นวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนกันในเรื่องการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวนักเรียนมาดูการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรากันนะคะ ว่ามีเรื่องใดบ้างที่เราใช้กันเป็นประจำการแนะนำตนเอง คนไทยเมื่อพบกันจะยกมือไหว้และกล่าวคำว่าสวัสดีเป็นการทักทาย เมื่อเราได้พบเพื่อนใหม่เราก็จะกล่าวสวัสดีและแนะนำชื่อตนเองให้เพื่อนได้รู้จักนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างของการพูดสวัสดีนะคะ เช่น เวลาเราไปโรงเรียนแล้วเจอคุณครูอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะอ่ะเราเป็นเด็กนักเรียนเราก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครู อ่า แล้วก็คุณครูเขาก็จะตอบรับเรามาว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นั่นเองต่อไปนะคะเป็นการพูดขอความช่วยเหลือนะคะ เมื่อเราต้องการให้ผู้อื่นช่วยเหลือในเรื่องที่ทำเองไม่ได้ เราต้องขอร้องเขาอย่างสุภาพ ใช้คำพูดไพเราะอ่อนหวาน เช่น ช่วยหยิบแก้วน้ำให้ผมหน่อยครับ ผมหยิบไม่ถึง หรือช่วยพาหนูข้ามถนนหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพการพูดสื่อสารการขอความช่วยเหลือนะคะอ่ะเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งก็พูดว่าเธอช่วยอธิบายการบ้านให้เราฟังได้ไหม อีกคนนึงก็บอกว่าได้เลย เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะ ต่อไปนะคะเป็นการกล่าวคำขอบคุณนะคะ เมื่อมีผู้ช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆ หรือให้ของ เราต้องกล่าวคำอะไรบ้างนะคะ มาดูกันคำแรกนะคะ ขอบพระคุณสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรามาก หรือผู้มีพระคุณต่อเรา เช่น คุณปู่ คุณแม่ คุณครู ก็จะใช้แบบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณครับ ต่อไปนะคะคำว่าขอบคุณ ใช้สำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่าเรา เช่น พี่ ต่อไปนะคะเป็นคำว่าขอบใจ ใช้สำหรับผู้ที่มีอายุเท่ากับเรา หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า เช่น เพื่อน หรือว่าน้องนั่นเองนะคะ ภาพตัวอย่างนะคะเป็นการกล่าวขอบคุณนะคะในในเรื่องของการที่บนรถประจำทางนะคะ มีผู้ใหญ่คนหนึ่งลุกให้เด็กอย่างเรานั่งนะคะ เราก็พูดคำว่าขอบพระคุณค่ะ ต่อไปเป็นการกล่าวคำขอโทษ เมื่อเราทำผิดทำให้ผู้อื่นโกรธ เราต้องกล่าวคำขอโทษ และไม่ทำผิดซ้ำอีก มาดูภาพตัวอย่างการพูดขอโทษกันนะคะ จากภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ลูกนะคะทำแจกันดอกไม้นะคะ ตกอ่าจนอ่าน้ำหกเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ดอกไม้กระจัดกระจายอ่ะเด็กเขาก็พูดว่าขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็ดให้อ่าคุณแม่ก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรจ้ะต่อไปนะคะเป็นการขอความช่วยเหลือนะคะ
เมื่อเราต้องการให้ผู้อื่นช่วยเหลือเราในเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ เราก็ต้องพูดจาให้สุภาพนะคะ ใช้ถ้อยคำที่อ่อนหวาน เช่น ช่วยหยิบแก้วน้ำให้ผมหน่อยครับ ผมหยิบไม่ถึง สอง ช่วยพาหนูข้ามถนนหน่อยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้การฟัง การดู และการพูดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เดี๋ยววันนี้ครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ